ยิ้มเลยนะคะ สดเลยอะค่ะ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ วันอังคาร วันนี้ได้ รับเกียรติจากคุณพิสิฐนะคะ จริงๆอยากเรียกอาจารย์แต่ว่า
ไม่
ไม่เป็นไรไม่อนุญาตให้เรียกเลยเรียกเป็นคุณพิสิฐนะคะ คุณพิสิฐ พุทธิไพโรจน์นะคะ ก็ มาฝึกฟื้นฟูดวงตากับทางนี้ได้ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อยากจะให้คุณพิสิฐเล่าถึงประสบการณ์ของการฝึกแล้วก็รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะค่ะ อันนี้ถ่ายทอดสดจริงๆ ยังไม่ คุณพิสิฐบอกว่าไม่เคยมาก่อนก็แต่
ไม่ไม่
โอเค <laughs> ได้อยู่เราสบาย
ก็ ครับก็ไม่
ๆพูด
ไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่ทราบว่ามี ขบวนการหรือวิธีการที่จะรักษาตัวเองแบบนี้จะรักษาเพราะว่าไม่คิดว่าสายตาสั้นสายตายาวมันจะมันจะแก้ได้ นะฮะ ทีนี้ก็ ภรรยาพามาครับ
เหมือนตอนนั้นภรรยาพามา
พามาครับ
รู้จักกันครั้งแรกที่งานสสสหรือเปล่าคะ
เอ่อก็รู้สึกภรรยาว่าอย่างนั้น
ภรรยาว่านะแต่ภรรยาไปนะคะไปในงานคุณพิสิฐไม่ได้ไป
อืม นะไปผมไม่ได้ไป ครับแล้วก็เขาก็มีของดีมาให้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วปกติภรรยาก็เอาของดีๆมาเสมอเลยครับ
ของดีๆมาเสนอ
ครับก็ ชวนมานะครับบอกมาทดลองดูสิคิดว่าน่าจะได้ผลดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็มานะ
สายตาสั้นอยู่ตอนนั้นก็ใส่แว่นมานานเนาะสองร้อย
โอ้ใส่ตั้งแต่นู่นประถมเรียนประถมครับ
สองร้อยยี่ห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับก็สั้นมาตลอดเลยจน
ค่ะ
สูงสุดประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับตอนมาก็ผมว่ามันคงจะประมาณสักสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
เอ่อใส่แว่นด้านซ้ายอยู่สามร้อยนะคะอีกข้างสองร้อยห้าสิบ
นั่นแหละฮะครับประมาณนั้นแหละ ฮะก็รู้สึกมันก็อ่อนลงไปหน่อยนึง
ค่ะ
เพราะว่าพออายุเพิ่มขึ้นรู้สึกมันก็ลดไปหน่อย
แต่วันวันแรกที่เรามาเจอกันเลยฟุตหนึ่งก็ภาพก็เบลอ
อ๋อฮะครับครับ
นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เราเช็คตาก็เบลอไปหมดที่หกเมตรก็คือไม่เห็นอะไรเลย
ฮะ ครับครับเพราะไม่เห็นครับไม่เห็นเลยฮะ
นะคะ
ก็
พูดเสียงนะคะเตะตรงนี้
ฮะ ก็ไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ ในช่วงสักประมาณ สักอ่าห้าสี่ห้าครั้งแรกนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ
สี่ห้าครั้งแรกเลย
ครับสี่ห้าครั้งก็ดีขึ้นเพราะว่าอาจจะไม่เคย <laughs> ไม่ได้ไม่เคยบริหารไม่เคยทำอะไรมาก่อนพอทั้งตั้งใจทำก็เลย
ตั้งใจใช่นี่เป็น
หาตั้งใจนี่สำคัญนะครับ
เพราะว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ จริงๆแล้วคุณพิสิฐมาพร้อมกับภรรยานะคะก็
ครับ ครับ
ภรรยาก็มีสายตาสั้น
ครับสายตาสั้น
แล้วก็เคยทำเลสิกมาก่อนก็ฝึกทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
แล้วตอนหลังก็พาลูกๆมาด้วย
ครับ
<laughs> นะคะ แล้วก็คุณพิสิฐเนี่ยมาฝึกแบบทุกสัปดาห์เลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ตั้งใจกลับไปบ้านก็ฝึกต่อเนื่องนะคะ
อ่าอันนี้ที่เราสำคัญ
พอมาฝึกปุ๊บก็ ได้ลดแว่นลงใช่ไหมคะ
ครับ
ในครั้งที่ที่
ครับ
ที่คุณพิสุทธิ์ครั้งที่สี่ที่ห้าก็ดีขึ้นแล้ว
ครับครับก็ได้มีก็เหลือสักประมาณสักสองร้อยเลย
สองร้อยสองร้อยยี่สิบห้า
ก็เห็นได้ชัดว่ามันลดไปในช่วงสักสองสองเดือนเนี่ย ประมาณสักสองร้อย ถ้าคิดกันง่ายๆนะ
แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เคยลดไปที่ร้อยหนึ่งจำได้ไหมคะ
ครับ
ยัง
ฮะ
เคยได้ใส่แว่นช่วงนั้นอยู่
ก็ ครับไอ้ช่วงหลังๆก็ไม่ได้ <laughs> พองานการอะไรมันเยอะขึ้นมันก็เลย
ค่ะก็บางทีก็มีสลับ
อ่าก็ทำที่บ้านแทน
สลับบ้างขึ้นไปค่าแรงบ้างใช่ไหมคะค่าอ่อนบ้าง
ครับ ครับครับ ครับครับ
แต่โดยชีวิตประจำวันตอนนี้การใช้ตาเป็นยังไงบ้างคะคือ
เอ่อทางหมออินเดียรวมทั้ง
ไม่ได้ไม่ได้ใส่แว่นค่าแรงๆแล้ว
อาจารย์จอยก็แนะนำว่าอย่าไปใส่นะผมก็ไม่ใส่ก็บอกว่าอ้าวก็ก็อยู่ได้
ค่ะ อืม
ปกตินี่ก็ต้องติดตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ก็ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่เลย
แต่ยกเว้นเวลาขับรถมันก็ต้องใส่เพราะว่าต้องป้องกันไว้ก่อนละยังไง
ค่ะ
แต่บางทีลืมก็ไม่ใส่เหมือนกันนะ <laughs> มันนึกได้ก็เอามาใส่แล้วมันมีแว่นอยู่ในรถเลย
แล้วข้อดีที่รู้สึกว่าได้จริงๆจากที่นี่ก็คือ
ฮะ คือ
อะไรบ้างคะ
ไอเรารู้ว่าตาเราเนี่ยมันทำให้ อ่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ย มันดีขึ้นหรือไม่เลวลงนี่ขึ้นกับตาด้วย
อืม
ฉะนั้นไอ้ตาเนี่ยมันเป็น เป็นสิ่งที่ชีวิตเราถ้ามันขาดไปมันก็แย่ฉะนั้นก็ต้องถนอมมัน
อืม
แล้วก็ไอการที่จะมาที่นี่เนี่ย อ่าภรรยาเขาเรียกสปานะฮะมาสปาตาผมว่าก็เป็นคำพูดที่ดีนะคือมาพักผ่อนอ่ะ
สปา <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะฮะฉะนั้นไอ้ทุกอย่างมันก็รีแลกซ์ไปหมด แล้วตาเนี่ยผมก็เป็นอาชีพที่ต้องใช้ ตาเยอะอ่านหนังสือเยอะเขียนเยอะอ่านหนังสือมากนะครับ
เขียนเยอะอ่านหนังสือเยอะ
รู้สึกดีขึ้นแหละเพราะว่าตามันก็ได้วิธีอย่างน้อยก็ได้วิธีจากอาจารย์จอยแล้ว
อืม
ที่จะรีแลกซ์ใจนั่นได้ไงเพราะบาง
แล้วก็ฝึกวิธีฝึกให้แข็งแรงขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ของพวกนี้ทำเองที่บ้านได้ ใช่ใช่ก็ทำที่เองที่บ้านก็ได้
แล้วการใส่แว่นเบอร์ตรงตรงกันข้ามเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ที่
ทรมานไหมคะในช่วงแรก็
ทีแรกก ทีแรกก็หงุดหงิดหน่อยเพราะมันเบลอไปหมด
ๆหงุดหงิดนิดนึงค่ะ
แต่ว่าอาจารย์บอกก็ก็ทนทนเอาหน่อยก็ก็รู้สึกก็อ้าวก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ฝึกสักสองสามครั้งนะฮะก็ใส่แว่นที่มันเยอะ
และ ล้างตาเป็นประจำด้วยแล้วก็
ล้างตาเป็นประจำครับ
ลดค่าแว่นเดิมที่ใส่มาเป็นค่าน้อย
ครับ ครับครับก็ต้องบีบตัวเองด้วยเหมือนกัน
นะคะ อยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างคะ
ดูที่บ้านก็อ่านหนังสือนี่ไง
อ่านหนังสือฝึกฝึกอะไรบ้าง
เอาฝึกก็เอาลูกบอลที่มันง่ายที่สุดแล้วนะฮะมาโยนนะครับ โยนเสร็จแล้วก็ ถูกนั่งโยนลงพื้นแล้วก็โยนไปโยนมา
ค่ะ
แล้วก็นึกภาพตัวอักษรโอมนะฮะก็นั่งจินตนาการเอา
อืม อืม
แล้วก็อะไรที่ทำได้นวดหัวตา ขยับหัวตาเคาะหูเคาะรอบในตาแล้วก็อาจารย์จอยก็ให้
อืม
อะไรอะสีแดงๆที่มันกดๆเป็นปุ่มๆนะเป็นอ่าเป็นนวดรอบดวงตา
ตามาสซาจตา ค่ะ
ก็วิธีทำง่ายๆใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
เมื่อกี้อยากพูดถึงอาจารย์อมาจิ
อ่าใช่
นิดนึงพูดได้เลยค่ะ
ก็
เจออาจารย์ได้หลาย
ท่านอาจารย์ก็ใจดีมากนะครับ แล้วก็ ก็ดูท่านอาจารย์ก็รู้แหละว่าเป็นคนมีเมตตา
ค่ะ
แล้วก็อยากทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะครับก็
ถูกสะกดจิตจากอาจารย์ไหมคะว่าถอดแว่นเลย
<laughs>
อาจารย์อมจิตนะคะ
แล้วยังแนะนำอาหารให้ด้วยนะเนี่ย
แนะนำอาหารด้วย
ครับอาหารรู้สึกจะผอมไม่หน่อยนะ
นะได้ได้ทานตามที่อาจารย์เขาบอกไหมคะ
ไม่ได้ทานเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ทานเลยจดจดละเอียดเลยตอนนั้น
<laughs> จดไป ก็ทำบ้าง
ค่ะ
ทำบ้างนะแต่ว่าอาจารย์ก็ออกไปทางมังสวิรัตินี่ครับ
ค่ะ
นี่เราก็ยังติดรสชาติก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ค่ะแต่ว่าคุณพิสิฐนั่งสมาธิทุกวันเดินจงกรม
อ๋อก็อันนั้น อ่าฮะครับอันนั้นก็เป็นผลจากภรรยาอีกเหมือนกัน
จริงๆมันมันส่งเสริมกันไหมคะจากการมาฝึกมันก็อยู่ในแนวของ
ครับ ครับ
การพึ่งพาตัวเอง
ฮะ
การ
คือ
เหมือนกับดูแลตัวเอง
ครับก็
ฟื้นฟูตัวเอง
ใช่ฮะใช่ฮะคือ <coughs> กายกับจิตนี่มันก็ต้องถนอมมันทั้งคู่แหละ ไอ้กายนี่ยังพอรู้ว่าจะจัดการเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายอะไรพวกนี้ แต่จิตนี่มันก็ต้อง ฝึกให้ ให้รู้จักควบคุมนะฮะให้มันผ่อนคลายได้
ค่ะแต่ทั้งคู่น่ารักมากๆคือ
นะ
วันไหนภรรยาไม่มาคุณพิสิทธิ์มา <laughs> คุณพิสิทธิ์มาบางทีคือสลับกันแต่มาตลอดทั้งคู่เลยแล้วก็ คุณพิสิทธิ์ก็ชื่นชมภรรยาตลอดว่าภรรยาแนะนำสิ่งดีๆให้
ครับ ครับไม่เคยผิดหวังอยู่แล้ว
ไม่เคยผิดหวังเลย
นี่เป็นสูตรเลยนะครับคนไหนเชื่อภรรยาเจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยครับ
พูดออกสื่อได้เลยค่ะคนไหนเชื่อภรรยา
เจริญรุ่งเรืองทุกคน
รุ่งเรืองทุกคนเลย
มีหลักพิสูจน์ได้หลายคนแล้ว
เดี๋ยวฝากอะไรนิดนึงได้ไหมคะว่ามันฝึกแล้วมันเป็นไปได้ถูกไหมคะมีความยากง่ายยังไงบ้างลอง
ฮะ คือ เอางี้ก่อน ทีแรกเนี่ยมันก็
สิลองมองตรงนี้ก็ได้นะคะ
ก็ทีแรกเนี่ยก็ ก็ข้องใจอยู่นะครับเพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่า
อืม
สายตาสั้นสายตายาวเนี่ยจะบริหารให้มันกลับขึ้นมาดีได้
อืม
เอางี้ก่อนนะคือไม่ทราบมาก่อนเลย
อืม
ฉะนั้นพอภรรยาทราบก็ อยากทดลองดูนะครับ
อืม
เพราะว่า ชีวิตน่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่มีแว่น ก็มันเป็นอย่างนั้นได้จริง
อืม
ทีนี้ข้อสำคัญเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำให้มันได้ก็คือมีวินัยของตัวเอง
อืม
คืออาจารย์บอกยังไงเราก็ต้องทำไปก่อนนะอย่าไปคิดอะไรมากนะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ย ผลมันออกมาเองดีไม่ดีเราตัว รู้ตัวของเราเองนะครับคือถ้าหากว่าไม่ได้ทำตามนี่เดี๋ยวจะมาพูดทีหลังว่าไอ้งนไม่ได้ผลนี่ไม่ได้ผลแต่ว่าถ้าทำทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ได้ผลค่อยมาว่ากันใช่ไหมแต่ทำทุกอย่างแล้วมันดีขึ้นนี่มันก็ต้องเห็นว่า
อืม
เป็นไปได้ เมื่อเป็นไปได้เดี๋ยวเราก็ชักนำพวกเพื่อนๆเราที่เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็บอกว่ามีเรื่องนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าทำได้ นะก็ชักชวนกันมาได้ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับไม่มีอะไร
ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะทางเจ้าหน้าที่เราก็ได้เจอกันตลอดเลยนะคะไม่ได้บางทีคุณพิสิทธิ์ก็ฝึกตอนช่วงเข้มข้นเยอะๆนะคะเดี๋ยวจะขอพูด
ครับ ครับ
ขออนุญาตนิดนึงคุณพิสิทธิ์มาฝึกตอนช่วงปีตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดกันยายนช่วงนั้นก็ทำต่อเนื่องจนถึง น่าจะปีหนึ่งแปดนะคะแล้วก็มีทิ้งช่วงไปบ้างหายไปสัก สี่ห้าเดือนนะคะแต่ที่น่าแปลกใจคือกลับมาผลวันนี้นะคะผลวันนี้เนี่ย คือไม่ได้เจอตั้งแต่กุมภาผลวันนี้เนี่ยจริงๆพยายามอ่านจนถึงเห็นข้างล่างเลยนะคะสองตาโดยไม่ต้องใส่แว่น
ครับ
นะคะตาขวาเมื่อกี้ได้ที่ ดีกว่าตาซ้ายหน่อยอ่านลงมาถึงนี่เลยส่วนตาซ้ายจะอยู่บรรทัดที่ห้า
อืม
นะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ใส่แว่นอยู่บ้างเฉพาะตอนขับรถ
รถปกติจะไม่ใส่แล้วแหละครับเมื่อกี้
ปกติไม่ใส่แล้ว
มาที่นี่ ผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์มานะนั่ง เอ็ม อาร์ ที มานะฮะ นั้นก็ ก็อยู่ได้ก็พอมองเห็น
แล้วแบบ presentation หรือว่างานที่จะต้องใช้สายตามีไหมคะดูไกล
อ่าถ้าอย่างนั้นต้องใช้ มีฮะถ้าอย่างนั้นก็ต้องต้องใส่เวลา
ๆแล้วดูใกล้นี่สบายหมดเลย
ร่วมประชุม ครับด้วยเพราะสายตาสั้นอยู่แล้วนี่ได้อ่านได้หมดถึงตัวสุดท้าย
นะคะ ก็ ไม่ได้ไม่ไม่ต้องใส่แว่นสองชั้นหรือว่าไม่ต้องใส่ progressive lens เลยคือตอนนี้ก็สามารถเห็นไกลได้ก็คือเป็นประโยชน์
ครับ
คือทั้งสองตาก็ใช้งานได้คือดูดูใกล้ ก็เห็นอยู่แล้วถึงตัวเล็กๆเลยนะคะ
พอสายตาสั้น
โอเคค่ะก็มีอะไร ฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะจะจบละ
ก็
ค่ะลองแนะนำ
ผมคิดว่า คนที่ไม่ค่อยแน่ใจนะผมว่าผมอาจารย์จอยก็มีหนังสือเนี่ย
ค่ะหนังสือค่ะ
ผมก็ไปอ่าน แล้วก็น่าแปลกใจนะฮะ คนที่ออฟฟิศผมเนี่ย ผมก็เล่าให้ฟัง ปรากฏว่าน้องสาวเขาไม่ใช่ตัวเขาเองที่เป็นอยู่ในห้องทำงานเลขาด้วยกันเนี่ย เขาบอกว่าน้องสาวเขาเนี่ยเอาหนังสือของอาจารย์จอยนี่นะแล้วเขาทำตามนั้น
อืม
แล้วก็ได้ผลดีด้วย
อืม
อันนี้จากวาจากันนะผมก็ไม่ได้คุยกับเจ้าตัว
ขอบคุณนะคะยังไม่เคยจอยไม่เคยเจอตัวเขาใช่ไหมคะ
ไม่เคยเขาบอกว่า
ค่ะดูจากหนังสือ
ดูจากทีวีแล้วก็ซื้อหนังสือไปแล้วก็ทดลองทำดู
อ๋อ
นะฮะ
มีคนทักมาด้วย
อ่าก็เป็นอย่างนั้น
อาจารย์จอย ค่ะ
<laughs> ก็มีทิ้งท้ายอย่างเงี้ยถ้าอยากจะลองดูก็ผมคิดว่าถ้าคิดว่าชีวิตมันดีขึ้น
โอเค ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ทำให้มันอย่างนั้น
มีมีคนถามเข้ามาบอกว่าสายตาสั้นเฉลี่ยแล้วควรจะลงคอร์สประมาณ กี่ครั้ง
ที่ผมทำก็คอร์สเดียวก็ได้เรื่องแล้วนี่
เพราะฉะนั้นคุณพิสิทธิ์ทำไป คอร์สเดียวก็ได้เรื่องแล้ว
ได้เรื่องเพราะมันคอร์สหนึ่งของอาจารย์มีสักสิบครั้งใช่ไหมฮะหรือยี่สิบ
สิบห้า
ห้าสิบห้าครั้งแต่ผม
สิบห้าครั้งคอร์สแรกสิบห้าครั้งคุณพิสิทธิ์
ช่วงแรกประมาณห้าครั้งก็ก็ได้ผล ชัดเจนเลย
ใช่
เพราะไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าพอตั้งใจก็มาอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งได้มั้งช่วงนั้นนะฮะสองสามครั้งด้วย
แล้วก็คอร์สสองนี่เห็นประโยชน์ไหมคะ
สองครั้งนี่ก็มารีแลกซ์เลยก็มาถึงว่ามา
มันมี relax แต่ว่ามันก็ช่วย
ฮะ
ให้พัฒนาขึ้นมาได้
ครับ
อีกจากที่ที่เคย
ช้าๆ ครับ มันเหมือนว่าพอมันจะเร็วขึ้นนะแล้วก็ตอนนี้กว่าจะปรับขึ้นอีกทีมันจะช้าละ
ทะยานขึ้น โอเคอันนี้ฟัง
ก็เหมือนลงตัว
ดีๆนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้คุณพิสิทธิ์พูดมานะคะทะยานเร็วมากเลยเนาะตอนช่วงฝึกใหม่ๆอะค่ะแล้วมันก็จะ นิ่งอยู่พักหนึ่งแต่จริงๆก็คือรอทะยานค่อยๆขึ้นไปนะคะคำถามถามมาก็คือนั้นนะจริงๆคุณพิสิทธิ์บอกครั้งที่ห้าก็แบบว่าเห็นชัดเจนว่าดีขึ้นมากๆนะคะ
อืม อ่า
ก็แนะนำค่ะจริงๆเราจะจบแค่คอร์สแรกก็ได้แต่ว่าคอร์สสองเนี่ยคือมันก็สามารถที่จะไปต่อก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสั้นแค่ไหนด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ค่ะ
ก็อย่าง อย่างลูกชายอ่ะ
ลูกชาย
ลูกชายสั้นตั้ง หกเจ็ดร้อยโอ้โหซึ่งสูงมากเลยแว่นหนาเตอะเลย
ค่ะ
ก็รู้สึกมาคอร์สเดียวมาไม่กี่ครั้งก็
ค่ะ
ลดไม่ร่วมครึ่งอ่ะ
ลูกชาย
ลดไปเหลือประมาณห้าร้อยแต่ห้าร้อยก็นับว่าเยอะนะ
ค่ะ
<laughs> ไอตอนนี้เอาขี้เกียจมากเดี๋ยวก็นั่นอีกละแต่ก็ยังคงที่อยู่ที่ประมาณสี่ห้าร้อยอยู่เนี่ย
มีถามคำถามอีกแล้วว่าเข้าไปคลินิกอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ช่วงช่วงแรกๆนี่ประมาณอาทิตย์ละสองสามครั้งครับ ฮะ
จะดีนะคะ
ก็ดีกว่าเพราะว่าถ้าตั้งใจ มันก็ต้องได้เรื่องอ่ะ ทีนี้ <coughs> ทราบข่าวว่าบางท่านนี่ก็ตั้งใจมากมาอยู่ใกล้ๆเลยมาทุกวันมาอะไรเลย
มาทุกวัน
เดือนเดียวก็ได้เห็นเรื่องไม่ต้องถอดแว่นเลย
โอเค
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะหวังว่าได้ประโยชน์นะคะจากผู้ฝึกจริงเลยนะคะคุณพิสิทธิ์นะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ